สวัสดีครับทุกคนแก้วจาก Mobile Photographer นะครับ วันนี้แก้วขอพักการรีวิวสมาร์ทโฟนเอาไว้นิดนึงนะ เพราะว่าเพิ่งไปได้หูฟังตัวหนึ่งมาที่ใช้แล้วรู้สึกชอบมากๆเลย ก็เลยจะเอามาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับ ก็คือตัวนี้ SteelSeries Arctis GameBuds นั่นเองนะ ซึ่งต้องเล่าให้ฟังแบบนี้ก่อนนะครับ ว่าปกติแล้วเนี่ย แก้วเป็นคนที่ไม่ได้มีความคิดว่าอยากจะซื้อหูฟังจากแบรนด์ gaming เลยนะ แต่พอดีว่าช่วงเนี้ยเดินทางบ่อยเนาะทุกคนน่าจะได้เห็นกันในแฟนเพจไปแล้วว่าเพิ่งไปจีนมาเพิ่งไปมาเลเซียมาอาทิตย์หน้าจะกลับไปจีนอีกแล้วนะ แล้วหูฟังที่แก้วใช้ประจำอ่ะมันแบตเสื่อมพอดี แล้วเราก็มีความรู้สึกว่าเออเราเบื่อรสชาติเดิมๆแล้วอ่ะเบื่อหูฟังจากทางแบรนด์มือถือแล้ว ก็เลยอยากจะลองมาเปลี่ยนรสชาติดูบ้างนะครับ ประจวบเหมาะกับว่าช่วงเนี้ยเล่นเกมเยอะขึ้นโดยเฉพาะเกมบนคอมพิวเตอร์เนาะเกมบน พี ซี เนี่ยเพิ่งจะซื้อ gaming laptop มาตัวหนึ่งด้วยนะ ก็เลยแบบเออหรือว่าเราลองเปลี่ยนรสชาติมาใช้หูฟังจากแบรนด์ gaming สักทีก็ดีเหมือนกันเนาะก็เลยไปลอง search หาดูนะครับว่าหูฟังจากทางแบรนด์ gaming gear เนี่ยตัวไหนน่าสนใจบ้าง ก็ไปเจอว่าตัวเนี้ยมันเพิ่งออกสดๆร้อนๆเลย แล้วก็ดูสเปคดูฟีเจอร์การใช้งานแล้วเนี่ยมันดูเหมาะกับตัวแก้วเองค่อนข้างมากเลยนะครับก็เลยจัดมาจนได้นะ ใช้งานมาแล้ว สอง สัปดาห์เต็มๆนะครับ ทั้งใช้เล่นเกม ใช้ในชีวิตประจำวันใช้ระหว่างการเดินทางเนี่ยบอกเลยว่าพูดตรงนี้เลยนะ ไม่ผิดหวังจริงๆที่ซื้อตัวนี้มา แต่มันจะเจ๋งสักแค่ไหนไปดูรีวิวกันครับสำหรับ SteelSeries Arctis GameBuds ตัวนี้นะครับ ถือว่าเป็นหูฟังในรูปแบบ Earbud ตัวแรกของแบรนด์ SteelSeries เลยนะ คือก่อนหน้านี้ทางแบรนด์นี้เนี่ยเขาจะทำหูฟังที่เป็น Headphone ซะเป็นส่วนใหญ่เลยนะครับ พอตัวนี้เป็นตัวแรกใช่ไหม เขาก็อัดเทคโนโลยีอัดฟีเจอร์เข้ามาแบบเต็มที่มากๆอ่ะ คือมันไม่ใช่หูฟังที่เน้นเอามาเล่นเกมได้อย่างเดียวนะ แต่มันยังสามารถเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันเหมาะกับไลฟ์สไตล์ของคนแบบวงกว้างๆเนี่ยได้ดีมากอีกด้วยนะ เรียกได้ว่าเอาใจทั้งแฟนคลับค่ายตัวเอง แล้วก็เอาใจคนใหม่ๆที่เพิ่งจะเปิดใจมาใช้หูฟังของแบรนด์ gaming แบบแก้วเนี่ยได้ดีไม่น้อยเลยนะครับ ซึ่งพอเขาจัดมาให้หนักแบบนี้ล่าสุดเพิ่งได้รางวัลของ Tech Radar ไปนะว่าเป็น Best Gaming Bud ประจำปี สองพันยี่สิบสี่ นี้เลยนะครับ ก่อนที่เราจะไปเริ่มดูตัวหูฟังกันนะครับ แก้วอยากให้ทุกคนได้ดูหน้าตา packaging ของหูฟังตัวนี้ก่อน จะเป็นกล่องสีน้ำเงินเล็กๆแบบนี้นะครับ มีโลโก้ SteelSeries อยู่ด้านบน แล้วก็สติกเกอร์การรับประกัน สอง ปี อย่าลืมสังเกตตรงนี้นะ ทีนี้พอเราเปิดตัวกล่องขึ้นมาด้านในเนี่ย ก็จะเป็นการ สอนการเชื่อมต่อในครั้งแรกนะครับ ซึ่งมีการแบบไล่ step มาให้เราดูง่ายๆแบบนี้ได้เลยนะ พอเราเปิดตัวฝาด้านในออกมาเนี่ยเขาก็จะมีอุปกรณ์เสริมมาให้เราทั้งหมด สอง ชิ้นด้วยกันนะครับ อันแรกจะเป็นอะแดปเตอร์ ยู เอส บี C to ยู เอส บี A นะ นี่แบบนี้นะครับ สีดำเป็นโลหะแข็งแรงเลยนะ แล้วก็พอเรายกตัวนี้ขึ้นมาเนี่ย ด้านในก็จะมีสายชาร์จมาให้อันเล็กๆแบบนี้ และอีกกล่องเล็กๆที่อยู่ข้างกัน ก็จะเป็นตัวจุกยางที่เราสามารถจะเอามาปรับไซส์ให้ตรงกับความต้องการของเราได้นะครับ โดยที่จะมีไซส์ใหญ่แล้วก็จะมีไซส์เล็กมาให้นะ นี่จะอยู่ตรงนี้นะครับ ตอนแกะออกมาก็ระวังมันร่วงนิดนึงนะ เพราะว่าเขาจะใช้ตัวแพ็กเกจที่เป็นกระดาษทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ได้มีตัวล็อกอะไรมาให้นะอ่ะทีนี้เรามาดูกันที่ตัวหูฟังกันบ้างนะครับ เดี๋ยวแก้วหยิบให้ดูนะ shape ของตัวหูฟังจะเป็นแบบนี้ ลักษณะจะคล้ายๆกับพวกหูฟังที่เป็นแนวสปอร์ตที่ใช้ออกกำลังกายอะไรประมาณนั้นนะครับ จะไม่ได้มีก้านนะ แล้วก็น้ำหนักต่อข้างเนี่ยอยู่ที่ ห้าจุดสาม กรัมเท่านั้น น้ำหนักของตัวเคสอยู่ที่ สี่สิบแปดจุดเจ็ด กรัมนะครับ เวลาที่เราสวมใส่เข้าไปเวลาใช้งานเนี่ย สิ่งแรกเลยที่เราจะรู้สึกได้นะ การ fit in ของเขามันจะค่อนข้างพอดีหู ไม่ได้อึดอัดไป ไม่ได้หลวมจนเกินไปนะครับ หรือว่าถ้าเกิดในช่องหูของใครเนี่ย อาจจะมีความกว้างสักหน่อย เราสามารถจะเอาจุกยางที่เขามีให้เปลี่ยนขนาดเนี่ย มาปรับให้พอดีกับเราได้นะครับ อย่างตอนนี้แก้วใช้จุกยางขนาดใหญ่สุดอยู่นะ ซึ่งก็ถือว่าฟิตได้พอดีไม่รู้สึกว่าแน่นจนเกินไปนะครับ ที่เขาสามารถจะทำได้ดีแบบนี้ เพราะว่าเขาได้มีการไปทำ research นะครับ ถึง หกหมื่นสองพัน sample เลยนะ เพื่อเอามาปรับปรุงให้ตัวหูฟังเนี่ยสามารถจะสวมใส่ได้สบาย แล้วก็เหมาะกับเกมเมอร์ที่ต้องใส่ใช้งานเป็นเวลานานๆนั่นเองนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ build quality นะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานประกอบหรือว่างานสีเนี่ยแก้วถือว่าเขาทำมาได้ดีสมราคา หกพัน กว่าบาทของเขาแล้วนะ รวมไปถึงยังได้รับการรับรอง ไอ พี rating อยู่ที่ ไอ พี ห้าสิบห้า ด้วยนะครับ สามารถจะกันพวกน้ำกระเด็นหรือว่าเหงื่อที่ออกเวลาที่เราใช้งานนอกบ้านได้ค่อนข้างดีมากเลยนะ แล้วก็จะมีอยู่จุดหนึ่งนะครับที่แก้วชอบมากๆนะ แต่บอกเลยว่าในตอนแรกที่เราลองใช้งานเนี่ย มันจะมีความรู้สึกแปลกๆ ไม่ค่อยชินสักนิดหนึ่งนะครับ ก็คือปกติแล้วตัวหูฟัง earbud เวลาเราต้องการจะสั่งการตัวหูฟังอ่ะ เราจะใช้นิ้วแตะๆเอาใช่ไหม แตะตรงก้านหรือว่าแตะที่ตัวหูฟังก็ได้ แต่ว่าในตัว SteelSeries Arctis GameBuds ตัวนี้ เขาให้ Physical Button มาเลยครับ เนี่ย ตรงนี้กดลงไปได้นะ มีเสียงด้วยลองฟัง เห็นปะทั้งสองข้างกดได้เหมือนกัน ซึ่งมันก็จะแบ่งแยกการสั่งการอยู่ที่แต่ละข้างมันจะไม่เหมือนกันนะครับ ลองอ่านเพิ่มเติมในคู่มือได้เนาะ ข้อดีของการที่เขา วาง Physical Button มาแบบนี้มาทำให้โอกาสที่เราจะแบบลั่นไปปิดเพลงเปลี่ยนเพลงหรือว่าทำให้ตัวโหมดหูฟังมันเปลี่ยนไปเนี่ยโอกาสที่จะเกิดขึ้นมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าแรงที่จะต้องใช้ในการกดตรงนี้ลงไปอ่ะมันใช้แรงเยอะอยู่ประมาณหนึ่งเลยนะอ่ะทีนี้เรามาดูในเรื่องของการเชื่อมต่ออุปกรณ์ของเราเข้ากับหูฟังตัวนี้กันบ้างนะครับเราสามารถใช้งานได้ทั้งหมด สอง ช่องทางด้วยกันนะอันแรกก็จะเป็นการเชื่อมต่อผ่านบลูทูธซึ่งบลูทูธของหูฟังตัวนี้จะเป็นเวอร์ชัน ห้าจุดสาม นะครับอีกอันนึงก็จะเป็นอันนี้การเชื่อมต่อแบบ wireless นะผ่าน Dongle สองจุดสี่ เฮิรตซ์ นะครับซึ่งจะเป็นพอร์ต ยู เอส บี Type C นะรองรับอุปกรณ์ทุกแบบเลยไม่ว่าจะเป็นสมาร์ทโฟน แท็บเล็ต พี เอส ไฟว์ Nintendo Switch หรือว่าจะเป็นพวก พี ซี Handheld ที่เราไปเล่นนอกบ้านอะไรแบบนี้ก็สามารถจะใช้ dongle ตัวนี้ได้นะครับทีนี้เวลาที่เราเชื่อมต่อครั้งแรกนะครับพอเราเปิดตัวหูฟังขึ้นมาเนาะกดค้างที่ปุ่มบนตัวหูฟังเนี่ยไว้สักประมาณ ห้า วินาทีแล้วไฟ Light Indicator มันจะเป็นสีฟ้ากระพริบแบบนี้นะครับหลังจากนั้นเราจะ Connect ผ่าน Bluetooth ปกติก็ได้หรือว่าจะมาผ่านตัวแอป SteelSeries Companion ตัวนี้ก็ได้ SteelSeries Arctis Companion นะครับพอเรากด Connect เขาก็ทำการ Search แล้วก็ Connect เข้ากับตัวหูฟังให้กับเราอัตโนมัติเลยนะ นี่ Connecting อยู่เห็นไหม พอเขา Connect เสร็จแล้วเนี่ยไฟที่ตัวหูฟังก็จะดับไปเองนะครับอ่ะตอนนี้ก็ Connect เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะขึ้นหน้า Home ในตัวแอปแบบนี้ขึ้นมาเลยแสดง detail ต่างๆของตัวหูฟังนะไม่ว่าจะเป็นปริมาณแบตเตอรี่ในตัวหูฟังปริมาณแบตเตอรี่ในตัวเคสโหมดการใช้งานว่าเป็นบลูทูธอยู่หรือว่าเป็น Wireless อยู่สามารถจะปรับจูน Active Noise Cancellation ปรับความดังของเสียงไมโครโฟนได้เลือก Equalizer สำหรับเกมที่เราเล่นหรือว่าเพลงที่เราฟังก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับรวมไปถึงเวลาที่เขามีเฟิร์มแวร์ของตัวหูฟังอัปเดตเข้ามาใหม่เนี่ยเราก็จะต้องมาทำการอัปเดตผ่านแอปตัวนี้เช่นเดียวกันนะครับทีนี้อันนี้คือบนสมาร์ทโฟนเนาะเวลาที่เราไปใช้งานบนคอมพิวเตอร์เนี่ยก็จะมีซอฟต์แวร์อีกตัวหนึ่งนะครับซึ่งจะมีชื่อว่า SteelSeries จี จี นะก็สามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้ที่เว็บไซต์ของทาง SteelSeries ได้เลยนะครับลักษณะในการใช้งานในการสั่งการตัวหูฟังเนี่ยก็จะคล้ายๆกับตัว SteelSeries Arctis Companion ตัวนี้นั่นเองครับนอกเหนือจากในเรื่องของการเชื่อมต่อที่รวดเร็วแบบนี้แล้วเนี่ยอีกหนึ่งอย่างที่ถือว่าเป็นไฮไลท์ของหูฟังตัวนี้เลยก็คือ Preset ที่ถูกออกแบบมาเพื่อคนเล่นเกมโดยเฉพาะนะครับไม่ใช่แค่ Preset สำหรับการฟังเพลงหรือว่าการดูหนังทั่วๆไปนะอันเนี้ยเขาเอาทั้ง Pro Player Streamer วิศวกรที่ออกแบบเกมนั้นๆดีไซเนอร์ที่ออกแบบเกมนั้นๆเนี่ยมาจูน Preset สำหรับการใช้งานหูฟังตัวนี้ในการเล่นเกมแต่ละเกมเนี่ยแบบเยอะมากๆนะรองรับเป็นร้อยเกมเลยนะทั้งเกมบน พี ซี เกมบนมือถือ เกมบนพวกเครื่องคอนโซลต่างๆเนี่ยรองรับเยอะมากๆ ลองไปเช็คกันในตัวเว็บไซต์ได้นะครับ อย่างเกมที่แก้วเอาไปลอง test มาบนมือถือก็จะเป็นพวก Call of Duty Mobile Grand Saga Diablo Immortal หรือว่าจะเป็นเกมที่เพิ่งเปิดไปล่าสุดก็คือ King Arthur นะ ใช้งานได้ดีมากๆ ให้มิติเสียงให้ความรู้สึกในการเล่นเกมที่ Immersive ดีจริงๆ โดยเฉพาะตัว Call of Duty Mobile เนี่ย track เสียง Footstep ได้แบบแม่นยำมากๆเลยนะ ส่วนบน พี ซี ที่แก้วไปลองมาก็เป็น Call of Duty เหมือนกัน แต่ว่าเป็น Modern Warfare ภาค หนึ่ง กับภาค สอง นะครับ มี preset ของตัวเสียงเนี่ยจัดมาให้เรียบร้อยแล้วอยู่ในตัวซอฟต์แวร์ จี จี นะครับ ตัว SteelSeries จี จี นะ สามารถจะปรับให้เหมาะสมกับเกมที่เราเล่นเนี่ยได้แบบดีมากๆเลย อันนี้เป็นอะไรที่ค่อนข้างเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะ ไม่คิดว่ามันจะมีหูฟังที่จูนเฉพาะแต่ละเกมแบบนี้อยู่ในโลกนี้มาก่อนเลย ไม่เคยรู้มาก่อนเลย อันนี้เซอร์ไพรส์แล้วก็รู้สึก happy ที่ได้ใช้มากๆนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดตัว preset equalizer ที่เขามีมาให้เราในตอนแรกเนี่ย มันยังไม่ได้ตรงใจเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่ามันยังไม่เพียงพอต่อการใช้งานนะครับ เราสามารถจะใช้ตัวโปรแกรมนะ SteelSeries จี จี เนี่ย แล้วก็เข้ามาในตัวเมนูที่ชื่อว่า Sonar นะครับ ในเนี้ยเราสามารถจะมาปรับแต่งค่าของหูฟังของเราเนี่ยได้แบบละเอียดมากๆเลยนะ Equalizer ก็แยกกันออกมาในแต่ละสถานการณ์ด้วยนะครับ ใช้ในการแชทใช้ในแบบการดูพวกมีเดียต่างๆ ใช้ในระหว่างการเล่นเกมจูนเสียงไมค์เนี่ย มีโปรไฟล์ให้เราเลือกเพียบเลยนะครับอ่ะทีนี้เรามาพูดถึงรายละเอียดอื่นๆของหูฟังตัวนี้กันบ้างนะครับ เริ่มกันที่ตัว driver ก่อนเลยเนาะ driver ของตัว SteelSeries Arctis GameBuds ตัวนี้เขาจะใช้วัสดุเป็น Neodymium Driver นะครับ ซึ่งก็จะมีวัสดุที่มีความพิเศษมากกว่าพวก Dynamic Driver ตามปกติของหูฟังระดับราคากลางๆเนาะไปจนถึงพวก Titanium Driver ของหูฟังในราคาเดียวกันนะครับ อันนี้ก็จะดูมีความพิเศษที่มากกว่านะ รองรับ Hi-Fi รองรับ Hi-Res Audio แล้วก็ช่วง Frequency Response เนี่ยจะอยู่ที่ ยี่สิบ จนถึง สองหมื่น เฮิรตซ์นะครับ มีไมโครโฟนให้ทั้งหมด สี่ ตัวนะ สามารถจะใช้ในการคุยโทรศัพท์ก็ได้ ใช้ในการพูดคุยระหว่างการเล่นเกมก็ได้นะครับ รวมไปถึงสิ่งที่ขาดไปไม่ได้เลยในหูฟังยุคนี้ ก็คือตัวซอฟต์แวร์ Active Noise Cancellation นั่นเองนะ พอมีไมโครโฟนถึง สี่ ตัวเนี่ย มาทำให้ตัวฟีเจอร์นี้มาทำงานได้เต็มประสิทธิภาพมากๆเลยนะ จากที่แกได้ลองใช้งานมาเนี่ย ถือว่า เป็น Active Noise Cancellation ที่ตัดเสียงแวดล้อมออกไปเนี่ยได้ดีเป็นอันดับต้นๆที่แก้วใช้งานมาในปีนี้เลยนะ ดีพอๆกับหูฟังในระดับราคาที่อยู่ใกล้ๆกันจากทางแบรนด์เจ้าตลาดเลยด้วยซ้ำนะครับ
เสียงที่ทุกคนได้ยินอยู่ตอนนี้นะครับ เป็นเสียงที่แก้วใช้ไมโครโฟนของตัว SteelSeries Arctis GameBuds ตัวนี้นะ นี่อยู่ตรงนี้ เห็นไหม แล้วก็ต่อเข้ากับสมาร์ทโฟนนะครับ vivo เอ็กซ์ สองร้อย นะ ใช้กล้องหน้าถ่ายอยู่ตอนนี้นะครับ ทุกคนลองฟังเสียงดูว่า ไมโครโฟนของเขาเนี่ยได้ยินเสียงชัดไหมนะ ซึ่ง ข้อดีของเขาก็คือเขาจะมีการ Active ตัว Noise Cancellation ที่ตัวไมโครโฟนเนี่ยขึ้นมาให้เราอัตโนมัติเลยนะ มันจะสามารถตัดพวก เสียง background noise รอบๆเนี่ยออกไปได้ค่อนข้างดีนะครับ อ่ะเดี๋ยว จะพาลองไปแบบอยู่ใกล้ๆที่ที่มันมีเสียงดังๆหน่อย ไอ้อย่างตรงเนี้ย เดินมาอยู่ใกล้ๆ น้ำตกในบ้านนะลองฟัง นี่นะ นี่นะ นี่คือยืนอยู่ข้างหน้าเลยนะ ทุกคนลองฟังดู หรือว่านี่ก็ได้ มีกระดิ่งอยู่ ลองฟังดูว่ามันเข้ามาเยอะแค่ไหน
ทีนี้ Sound Character ของหูฟังตัวนี้เวลาที่เราไม่ได้ใช้งานในการเล่นเกมเนี่ย เวลาเอาไปฟังเพลง เวลาเอาไปดูหนังเป็นยังไงบ้างนะครับ สิ่งหนึ่งที่รู้สึกได้เลยนะแบบ Standard Equalizer ไม่ต้องปรับแต่งอะไรเลยนะครับ ก็คือ Sound Stage ของหูฟังตัวนี้หรือว่าเวทีเสียงเนี่ยมันกว้างมากๆ มันให้มิติเสียงที่ดีมากๆนะครับ เราสามารถที่จะแยกชิ้นเครื่องดนตรีได้แบบดีเลยอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นการฟังเพลงที่เป็นออเคสตรา การฟังเพลงที่เป็นแนวร็อกหรือว่าแนวที่มันเป็น classical อะไรแบบนี้ เราจะแยกชิ้นเครื่องดนตรีได้ดี แล้วก็ยังสามารถจะได้ยินเสียงร้องที่ชัดเจนอยู่นะครับ ซึ่งปกติแล้วหูฟังที่เป็นแนวเนี้ย แนวใสๆกว้างๆเนี่ยเบสมันจะไม่ค่อยดีถูกปะ แต่ว่าตัวเนี้ยยังรักษาเบสให้เรารู้สึกสนุกรู้สึกว่าเบสมันมาเป็นลูกๆเนี่ยได้ดีเหมือนเดิมเลยนะ เอาไปดูหนังแอคชั่น เอาไปดูหนังที่มันมีเสียงปืนเสียงระเบิดเนี่ยยังสะใจเหมือนเดิมเลยนะครับ ไม่ต่างกับการเอาไปใช้ในตอนเล่นเกมเลยนะ
You think you've got my number figured out? A motive born in drought and brevity. It's plain and simple, dear. I'll still be here when you're gone. You gather souvenirs.
But I will never be your pawn. Your
มากันถึงเรื่องสุดท้ายนะครับ ก็คือในเรื่องของการใช้งานต่อเนื่องแล้วก็ battery life นั่นเองนะครับ ทาง SteelSeries เนี่ยเคลมว่าต่อการชาร์จ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ สามารถใช้งานต่อเนื่องได้อยู่ที่ สิบ ชั่วโมงนะครับ จากที่แก้วได้ลอง test มานะ แก้วลองเปิดหูฟังตัวนี้ แล้วก็เปิดเกมทิ้งเอาไว้เนี่ย เราสามารถจะใช้งานต่อเนื่องนะได้ที่ประมาณ เก้า ชั่วโมงต้นๆนะครับ ด้วยความดัง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แบบปิด เอ เอ็น ซี นะ ก็คือปิด Active Noise Cancellation นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราใช้ตัว Dongle สองจุดสี่ เฮิรตซ์ ตัวนี้ แบตเตอรี่ก็จะลดเร็วกว่าการใช้งานผ่านบลูทูธนะ อันนี้แก้วบอกทุกคนเอาไว้ก่อนนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะ ห่างจากที่เคลมเอาไว้แค่แบบหลักนาทีไม่ถึงชั่วโมงสำหรับแก้วถือว่าสอบผ่านและโอเคแล้วนะครับ แล้วก็เอามารวมกับตัวเคสตัวนี้ ตัวเคสเนี่ยด้านในจะสามารถชาร์จแบตเตอรี่ได้อีกถึง สามสิบ ชั่วโมงด้วยกันนะครับ ต่อการชาร์จลงไปเนี่ย สิบห้า นาที เราสามารถใช้งานหูฟังต่อเนื่องได้อีก สาม ชั่วโมงเลยทีเดียวนะ และการชาร์จตัวเคสให้เต็มเนี่ยจะใช้เวลาอยู่ที่ เก้าสิบ นาทีเท่านั้นนะครับ และที่บริเวณตัวเคสด้านล่างรองรับการชาร์จแบบไร้สายด้วยนะครับ และนี่นะครับก็คือทั้งหมดของรีวิวหูฟัง SteelSeries Arctis GameBuds ตัวนี้นั่นเองนะ ราคาค่าตัวของเขาอยู่ที่ หกพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ในมุมมองส่วนตัวของแก้วนะ แก้วรู้สึกว่าราคาเนี้ยสมเหตุสมผลแล้วกับสิ่งที่เขาให้เรานะ เราได้โหมดการเชื่อมต่อ สอง แบบ เราได้ Equalizer ที่ปรับจูนมาเพื่อเกมเป็นร้อยๆเกมเนี่ย แบบเฉพาะเลยนะครับ ซึ่งไม่เคยเห็นมาก่อน อันนี้พูดตรงๆว่าหูฟังในท้องตลาดที่เป็นแบรนด์ทั่วๆไปเนี่ย ไม่ได้ใส่ใจคนเล่นเกมมากเท่านี้นะครับ แล้วก็สำหรับคนที่เอามาใช้งานทั่วไปเนี่ย แก้วก็ยังถือว่าเขาตอบโจทย์การใช้งานไลฟ์สไตล์ในชีวิตประจำวันได้ดีไม่แพ้กับการเล่นเกมเลยนะ แล้วก็ตอนนี้สีของตัวหูฟังเนี่ยเขามีให้เลือกสีเดียว จริงๆมันจะต้องมีสองสีนะครับ อีกสีหนึ่งเป็นสีขาวที่แก้วบอกเลยว่าอันนั้นน่ะสวยมาก แอบรู้สึกเสียดายเบาๆที่ซื้อสีดำมาก่อนนะครับ สีขาวกำลังจะออกในเร็วๆนี้แล้ว เดี๋ยวลองดูก่อนว่าถ้าเกิดสีขาวออกมาแล้วมันสวยจริงเนี่ย ก็อาจจะขายตัวนี้แล้วก็ไปซื้อสีขาวมาแทนนะครับ ก็ถ้าทุกคนดูรีวิวนี้เสร็จแล้วสนใจนะ สามารถไปสั่งซื้อได้ตามช่องทางการแบบวางจำหน่ายไม่ว่าจะเป็นออนไลน์หรือว่าหน้าร้านที่ขายอุปกรณ์ ไอ ที ตามห้างชั้นนำเนี่ยได้เลยนะครับ ตอนนี้มีวางจำหน่ายครบทุกที่แล้วนะ ถ้าทุกคนชอบคอนเทนต์แบบนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Mobile Photographer แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามแฟนเพจ Mobile Photographer ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ